สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าเป็นความสว่าง ความบริสุทธิ์ และความรัก ในพระองค์ไม่มีความมืดเลย หมายความว่าในพระเจ้าไม่มีความบาป ความชั่วร้าย หรือความเท็จใดๆเลย ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ห้าได้บอกว่า ข้อความที่พวกเราได้ยินจากพระองค์ และบอกให้ท่านทราบคือ พระเจ้าคือความสว่าง และไม่มีความมืดอยู่ในพระองค์เลย บอกถึงธรรมชาติที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์ของพระเจ้า พระเจ้าเป็นแสงสว่าง หมายถึง พระองค์เป็นแหล่งของความจริง ความบริสุทธิ์ และความรัก ในพระองค์ไม่มีความมืดเลย หมายความว่าในพระเจ้าไม่มีความบาป ความชั่วร้าย หรือความเท็จใดๆ สำหรับคริสเตียนผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เราได้รับการเรียกให้เดินในความสว่าง ซึ่งหมายถึงการดำเนินชีวิตในความจริง และในความรักของพระเจ้า เราได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และได้รับการอภัยบาปอย่างสมบูรณ์ ผ่านทางพระโลหิตของพระเยซูเรียบร้อยแล้ว ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้บอกว่า แต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง เช่นเดียวกับที่พระองค์อยู่ในความสว่างแล้ว เราก็มีสามัคคีธรรมร่วมกัน และโลหิตของพระเยซู พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น และเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์และถาวรกับพระเจ้า การเดินในความสว่างไม่ใช่การพยายามทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ แต่เป็นการยอมรับความจริงที่ว่าเราได้รับการทำให้บริสุทธิ์แล้วในพระคริสต์ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดได้บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงทำให้พระเยซูผู้ไม่รู้จักบาปเป็นบาปเพื่อเรา เพื่อว่าในพระองค์เราจะได้เป็นความชอบธรรมของพระเจ้า นี่คือความจริงจากพระเจ้า คือความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของเรามาจากพระเยซูคริสต์ และการเชื่อในการกระทำของพระองค์ไม่ใช่จากการกระทำดีของเราเอง และให้พระองค์แสดงออกผ่านชีวิตของเรา ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ดได้บอกว่า สิ่งดีและเพียบพร้อมทุกประการมาจากเบื้องบน ลงมาจากพระบิดาผู้สร้างความสว่างทั้งหลายในท้องฟ้า พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเงาที่เคลื่อนไปได้ ข้อนี้เน้นถึงความมั่นคงและความไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้า พระองค์เป็นแหล่งของทุกสิ่งที่ดีและสมบูรณ์ และพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเงาที่เคลื่อนไหว พระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีความมืดหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆในพระองค์ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถวางใจในความดีและความสัตย์ซื่อของพระองค์ได้เสมอ เพราะฉะนั้นท่านที่ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ได้เป็นคริสเตียนแล้ว จงมั่นใจอย่างแน่วแน่เถิดว่าท่านได้รับการรักอย่างลึกซึ้ง ได้รับการอภัยอย่างสมบูรณ์และครบถ้วนในพระคุณของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วตลอดไป ตั้งแต่บัดนี้จนถึงนิรันดร์กาลไม่มีการเปลี่ยนแปลง สำหรับท่านที่ยังไม่ยอมเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน พระเจ้าก็ยังคงรักท่านเหมือนกับรักคริสเตียนเช่นเดียวกัน และกำลังรอท่านมาใช้สิทธิ์ของท่านในพระเยซูคริสต์ด้วยใจจดใจจ่อและห่วงใยท่านเหลือเกิน พระเจ้าอวยพรครับ